ยัดไส้กรอกพี่น้อง อันนี้ยัด คือบ่เอาเครื่องยัดโลดค่าเดียว
เครื่องยัดวุ้นเส้นมันแตกวุ้นเส้นมันละเอียด
ติ
มันบ่ได้รสชาติของการกิน กินอัน กินอิหยังก็กินไส้กรอกวุ้นเส้นไหม อันนี้
มันละเอียดบ่
แม่นอันนี้
อ๋อมันพอฟานบดไปนำติ
แม่นอันนี้พอสุกแล้วแม่นบ่กัดออกวุ้นเส้นยืดจั่งซี้แหม
อ๋อ
มันได้อรรถรสกว่ากัน
มันบ่คือยังไส้กรอกกินกับข้าว อ๋ออยากให้มันเป็นเส้น
จ้ะอยากให้คนกินได้รสชาติแบบ
แค่ว่ายัดไส้กรอก ขายอยู่ นำบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
ขอยังไงเลยเด้อพี่น้อง
ผู้ใด ขอยังไงขอละ10 บาทได้คุ้มค่าหมูบ่บุ หมูแพงๆนี่แค่ว่ายัดแล้วครับ พึ่งไว้ให้มันแห้งจัก พอกำกามแล้วก็นำไปย่างครับผม
ผู้ใหญ่อยากได้แพ้ก็ส่งคือกันเด้อพี่น้อง
ยัด
ส่งเหมือนกันจ้า
หยุดขายโดนแล้วครับผม
เลยอยากทดลองฝีมือเจ้าของ
ไส้กรอกวุ้นเส้นนี่แค่ว่า เนี่ย
ผู้เฒ่าว่าโอ้กินอันเดียวอันอิ่ม <laughs> อิ่มแทนข้าวพู้นแหล้ว
กินแท่นเขาครับผม เห็นบ่ เฮียนข่อยหกเนี่ย เพราะว่าลูกข่อยรื้อของเต็มอยู่ เอานอนนอนนอน อยากนอนเต็มทีแล้วพี่น้อง แม่ยัดไส้กรอกข้าเดียวนอนนอน เร็ว รับตารับตา รับตาลูก เอาผ้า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  อย่าให้อย่าให้อย่าให้ ห่มผ้าห่มผ้า เออ
สี่กับ หัว นี่ล่ะพี่น้อง
12489
ยัดไส้กรอกจ้า
หนูบ่นอนแม่นบ่
มันมีคำว่าอดตายในหมู่คนขยันเนาะพี่น้อง จะเห็นแพ้ปุ๊บแต่หน่วยตั้งกล้องให้ก็ได้ ไส้กรอกคอใหญ่ๆเลยจ้า10 บาท10 บาท ให้หน่อยบ่เป็น
เอาโยนทิ่มให้หยัง โยนทิ่มให้หยัง
กินคอเดียวนี่อิ่ม
โยนทิ่มให้หยัง มา มา
กินไส้กรอกไหมจ้าไส้กรอกวุ้นเส้นยัดเองทำเองขายเองกินเอง
ได้สิให้แล้วนี่
แม่ค้ากับบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ดอกล้างหน้าแปรงฟันแล้ว แม่ค้าย่านบ่ทันลูกค้า เห็นบ่จ้า
ป๊าด
ใส่ใหญ่ๆเลยจ้า ใส่ใหญ่ๆ กินอิ่มเที่ยเดียวโลด <laughs> เป็นตัวขายให้ผู้เฒ่า <laughs> เป็นตัวขายให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเห็นขอใหญ่ๆกินอิ่มแทนเขาผู้เด้ล่ะ ผู้เพิ่นเคยกินน้ำแพ้เพิ่นก็ว่าป๊าด กูกินอันเดียวกูก็อิ่มแล้วน้อยซั่นเพิ่นว่า ซื้อไส้กรอกนำแม่ค้าคนนี้บ่มีคำว่าผิดหวัง ลดแลกแจกแถมตะพื้ตะพื้
นี่จะเท
เราต้องไล่มันนำเด้พี่น้อง บ่ไล่เดี๋ยวมันแข็งอยู่แต่หม้องเดียว เดี๋ยวให้ตาหน่อยดังไฟให้ เอาไปพึ่งแดดจักหน่อย
เตาเอา ดังใส่ พี่บอกห่มพี่บอก
จ้ะ
แดดสิมาทางไหนล่ะ
มาทางไหนก็สร้างมันเถอะ
เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวจังดังเอาไปพึ่งก่อน
ดัง ย่างนี่นะเฮ้ย นี่นอนก่อนนึงพึ่ง
ลูกค้าก็ขอขิงหลายๆเนี่ยเด้อจ้า จ้าแม่ค้าจัดให้จ้า
ขิงบักพริกกะหล่ำ
ไส้กรอกบ่เอาบ่จ้าเอาแต่ขิงบ่จ้าสันดอก
ยามบ่มีออเดอร์ ปลาส้มจั่งซี้แพรวาก็สิยัดขาย
ยัดขาย
บ่มีออเดอร์พวก เนื้อแห้งอิหยัง ก็สิยัด
พอได้ค่าขนมนี่เนี่ยพอได้ค่ากับเขาวเนาะพี่น้อง ขี้คร้านก็บ่ได้กิน
เพราะว่าออเดอร์แพรว่าสิส่งอาทิตย์ละ2เที่ย
สองเที่ยสามเที่ยแล้วแต่
2เที่ย3เที่ย แล้วแต่หลาย
อันนี้ก็วันจันทร์พุ่นละ
อันนี้ก็มีออเดอร์ปลาส้มเด้อ
ปลาส้มไส้กรอกคือกัน
ปลาส้มไส้กรอกแหนม
แต่ว่าวันจันทร์เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เพชรสิบ่ส่งของ
อันนี้ย่างอยู่บ้านครับผมย่างแล้วแต่หน่อยก็สิเอาไปส่งเพิ่นอยู่เฮียน
เพิ่นสั่ง
เพิ่นสั่งก็เอาไปส่งเพิ่น ก่อใหญ่อีหลีเด้อ แค่ว่าเฮ็ดบ่มีผิดหวังครับผม
เฮาบ่มีเสียกฟางเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้เอาเด้อพี่น้อง เอายางมาตัดวุ้นเส้นแม่จ้ะ ยางมันก็สิตัดวุ้นเส้นขาดนะเห็นบ่มันก็สิออกจากกัน เอาก็ไล่
บ่แม่นเอายางมัดเด้อ เอายางมัดยางบ่ได้เด้อ
เอายางตัดวุ้นเส้น
อ้าว
ลูกข่อยเขียว
ให้นอนกับบ่นอน อย่างลูกเนี่ย
เดี๋ยวแม่จัดการเอง
เอานี่เอานี่ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง นี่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 เลยทำไมเป็นคนอย่างนี้ไป ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอาง่วงนอนแต่พอพ่อนอนก็ไม่นอนเอ้า หลับ เอาหลับโอ้โห แมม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  เอ๊ ตาจะหลับแล้ว ค่อยๆกิน นี่
ลูกก็เขียวก็ลูก แม่ก็อยากเฮ็ดให้แล้ว ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้อง อันใดมันได้เงิน ว่าแต่ขี้คร้านก็บ่ได้แล้ว
นั่นพยศอีกแล้วแม่
เจ้าเอานอนบ่ได้ดอก
สิถีบเฮ็ดหยัง พ่อ หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร มื่นตาก็บ่ขึ้น
เดี๋ยวไปย่างไส้กรอกนำกันจ้ะพี่น้อง
ไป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 
พอเพิ่นเอาเพิ่นนอนบ่ได้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาหนูนอน ไปไป อ๋อลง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 ไปย่างย่างเด็ด ย่าง ไปไปก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแพ่ว่ากะสิย่าง
เดี๋ยวไปย่างนำกัน
ครับ เอามาย่างแล้ว มึงที่หลักไม้ใหญ่ครับ ย่างหอมๆ พร้อมส่งลูกค้านะครับ ใครต้องการ สามารถสั่งได้ครับผม
แม่ค้าใจดีอยู่ดอกจ้ะ สั่งได้ พ่อค้าไปส่ง ไม้ใหญ่บ่พี่น้อง
ไม้ใหญ่มาก ยอดเลย กินไม้เดียวอิ่มครับผม เฮาก็สิมีผัก มี
ผักเคียงๆ ให้
ผัก บักพริก ขิง
จ้ะ
ขายอยู่บ้านนะครับ
ปลอดภัยปลอดโรคก็
แม่หันหน้ามายิ้มนะ ถ่ายรูปนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่แหละครับ วิธีไส้กรอกเฮ็ดแล้วก็ย่าง ย่างขาย
ปอกขิงกัน
ปอกขิง
ปอกพริกให้แม่เลยแล้วก็
เออ ไม้ใหญ่ๆ พี่น้อง อลังการงานสร้างเลย ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่เฮาขายประจำครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยได้ขาย เพราะว่าสถานการณ์โควิดพร้อม กะมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดขาย เฮ็ดอยู่เฮือน แล้วก็ไปส่งเพิ่น เฮ็ดแล้วเฮาก็ไปส่งเพิ่นตามบ้าน ทำอยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้นะครับ โอเคครับผม ไปก่อนพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮา ได้ 5 ได้ 10 ก็คือเงินเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ไม้ใหญ่ๆ เลย แพรวาทำไม่มีผิดหวังครับผม เอาความพอใจของลูกค้า บ่แม่นความพอใจของแม่ค้าครับผม <laughs> ให้หลายครับผม ธรรมดานี่เขาขายไม้ละ 15 20 พุ้นเด้ ไม้ใหญ่ๆ ส่ำแพรวานี่ แต่ว่าเฮาขายนำบ้าน ขายให้พี่ให้น้องกินนี่ละ ลูกค้าจึงติดแพรวาหลายเป็นหยังพี่น้อง หยุดขายเขาเจ้าว่า โอ้ย บ่มาขายไส้กรอกให้กินจักเทื่อน้อ ได้เยอะอร่อยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะครับ โอเคครับ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ